กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผม พบกับครับเนตโตะนะครับ N&N เจ้าชายเลือดผสมนะครับ วันนี้เราก็ จะมา เล่นเกมนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ จะเล่นลงแรงเหมือนเดิมนะครับ 4v4 นะครับ วันนี้เราจะลงแรง 4v4 กันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ เรา จะ แชมป์หรือเปล่านะครับผม ไป ลุยกันเลยนะครับ แรง 4v4 ฝากติดตามด้วยนะครับผมมือใหม่หัดเล่นนะครับ มาแขน เกมแรก ไปดูกัน อืม
ใจเย็นใจเย็นเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บแป๊บแป๊บไม่มีด้วย โอ้แรงเกิน แรงเกิน ไอ้หนึ่งมาไอ้หนึ่งมา โอ้มา ไอ้หนึ่งวิ่งมามาชุบหน่อยมาชุบหน่อย ชุบเลยชุบเลย ใจเย็นน้องใจเย็น นั่งนั่งนั่ง
กระสุนไม่มีเลย
ยิง โอ้โห โทษ โทษทีโทษที ต้องกว้างก่อนเฉยเมื่อกี้ท่อ
เก็บไฟไว้ไม่ไม่เก็บ พี่ครับพี่ครับขอลูกสุน
สุดแล้ว SMG โอ้ไม่มีไม่มี
มาแม่ตะไหนอยู่พี่ จัดการเอง เทพตะไนโนหนึ่ง
เอาหนึ่งเอาหัว ไม่เอา ตั้งยิงไปเมื่อกี้เข้าหัว ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ก็สวย เกิน
ก็จบไปแล้วนะครับผม จบไปแล้วนะครับเกมนี้ฝ่ายเกมนี้ก็ได้ที่หนึ่งนะครับได้ที่หนึ่ง แอคหน่อยแอคหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ค่าได้5คิวนะครับได้ MVP ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาอีกนะครับ